ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ยายวิไปเอาหน่อไม้หลังเฮือน หน่อสั้นๆยายวิก็เอาไปแกง ส่วนหน่อยาวๆยายวิก็เอาไปเผา
ยายวิเอาไปเผาไว้ถ้าเอ็ดหมกหน่อไม้จ้า หมกหน่อไม้มันก็สิหมกได้ทั้งหน่อไม้เผาแล้วก็หน่อไม้สด โดยส่วนตัวแล้วหามักหน่อไม้ที่เอาไปเผาแล้วเอามาเคี่ยนแล้วก็เอาไปหมก ยายวิคิดว่าเอ็ดจั่งซี้มันอ่อนดี แล้วก็มันมีกลิ่นหอมของควันไฟนำ ยายวิได้หน่อไม้มายายวิก็เอาไปเผาเนาะ เผาเสร็จแล้วยายวิก็เอามาเคี่ยน เส้นของมันแล้วแต่ความมักของไผของมันเนาะ บางคนก็มักเส้นแลบๆ บางคนก็มักเส้นใหญ่ๆ เส้นของยายวินี่เอาความถนัดของเจ้าของกันแล้วกันเด้อจ้า เอ็ดมาแบบใดก็เอาแบบนั้นไปเลย เคี่ยนเสร็จแล้วก็เอาเกลือใส่ คั้นเอาน้ำขมๆมันออก พอเสร็จแล้วก็ยกขึ้นเตาเลยจ้า ต้มให้มันจืดซะก่อน ก่อนที่เฮาสิเอาไปหมกเนาะ ในระหว่างรอให้ต้มหน่อไม้มันจืด ยายวิก็สิมาตำข้าวเบือกับย้องยานางซะก่อน ยานางยายวิก็สิใช้มือย่องเอาเด้อ บางคนก็สิปั้นเอา แล้วแต่มักไผมักมันเนาะ ส่วนข้าวเบือของยายวิ ยายวิก็สิตำให้ละเอียด แล้วก็หั่นตะไคร้ลงไป แล้วก็ตามด้วยพริก แล้วก็หอมแดง เอาส่วนผสมลงไปให้มันเบิดแล้วเฮาก็โขลกโขลกโขลกให้ละเอียดไปเลย ยายวิก็ลืมบอกไปว่ามื้อนี้ยายวิสิหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แต่เป็นลักษณะของการหมกหม้อเด้อจ้า โดยส่วนตัวยายวิสิมักหมกหม้อหลายกว่าหมกใบตอง เพราะว่าหมกหม้อนี่มันสิแซ่บกว่าหมกใบตองจ้า อันนี้ก็คือส่วนตัวเด้อ บางคนก็มักหมกใบตองหลายกว่าหมกหม้อ เป็นหยังจั่งว่าแซ่บก่อน เพราะว่าหมกหม้อนี่เฮาสิปรุงลักษณะใดก็ได้ ถ้ามันจางหรือว่ามันเค็มหรือว่ามันบ่นัว เฮาก็สามารถที่จะเติมได้อีก มื้อนี้ยายวิสิหมกหม้อหน่อไม้ใส่ผักอีแงะ บางบ้านก็สิบ่มีผักอีแงะเนาะ ผักอีแงะหน้าตาเป็นจั่งใด หน้าตาของมันก็คล้ายๆกันกับผักหอมป้อม หรือผักชีไทยบ้านเฮานี่แหละ กลิ่นของเธอก็สิแฮง มาบัดนี้ไปเบิ่งหมกหน่อไม้ของยายวิว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่ามันสิเป็นตากินหรือบ่ ก่อนอื่นเลยยายวิก็เอาน้ำยานางที่เฮาคั้นไว้เทลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้แล้วก็หมูสามชั้น ยายวิก็สิเคี่ยวให้หมูสามชั้นสุกซะก่อน ก่อนที่จะปรุง พอเฮาเคี่ยวหมูสามชั้นสุกแล้ว เฮาก็เอาข้าวเบือที่เฮาตำไว้หั้นเทลงไปเลย วิธีปรุงรสก็ง่ายๆ หมกหม้อเนาะ มันเป็นอีหยังที่ง่ายอีหลีอีหลอหั้นแหละจ้ะทุกคน ใส่แค่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลาแดกแค่นั้นก็พอเลย แล้วเฮาก็มาซิมเอาว่ามันขาดเค็มขาดนัวอีหยัง เฮาก็สามารถที่จะเติมได้อีก และยายวิถึงบอกว่าหมกหม้อมันเป็นอีหยังที่ง่ายๆกว่าหมกใบตองเนาะ หมกใบตองเฮาปรุงเฮาว่ามันแซ่บแล้ว พอมันสุกเอาออกมากินนี่แหนบ่จางก็เค็ม บางคนเพิ่นก็เอ็ดแซ่บคือว่านั่นแหละ แต่ยายวิเอ็ดยามใดบ่เคยแซ่บจักเทื่อ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็เอาผักลงไปเลยจ้า ตามด้วยพริกโดด แล้วก็คนเล่คนเล่ให้เข้ากัน พอเฮาคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็รอให้ผักมันสุกจักหน่อย ผักสุกแล้วเฮาก็สามารถที่จะตักไปกินได้เลย หมกหน่อไม้ของยายวิก็สิเหนียวคักแซ่บขนาดเลยจ้า หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของยายวิก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อจ้าทุกคน บัดนี้มากินนำกัน สวัสดีจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหมกหน่อไม้ยายวิ หมกหม้อหน่อไม้จ้าทุกคน ใส่หมูสามชั้นพุ้นนะ ปั๊ดเอ้ย เหนียวข้นขนาด กินกับข้าวเหนียวเนาะ ป๊าด ข้าวเหนียวอีตาเวท ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ มีสะตอแกล้มด้วย กระถิน แล้วก็มีผักอีเลิศ ใบชะพลู ก่อนอื่นก็ต้องชิมก่อน ชิมก่อนเด้อ เพื่อจะได้กินได้นี่หมกหน่อไม้นี่บ่ธรรมดา ยายวิเฮ็ดตั้งแต่มื้อเช้านี่จ้ะทุกคน เออ สุดยอด แซ่บมาก มีสะตอนำ ใส่หมูสามชั้นจ้ะทุกคน แซ่บมาก ใส่หมูสามชั้นจ้ะ มันก็อันนี้เข้ากันขนาดเลย คำใหญ่ๆ เลยเนาะ ยายวิว่าจะทำนานแล้วแหละ ยายวิว่าสิเฮ็ดตั้งโดนเลย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด พอดีน้องสาวมาจากสกล ยายวิเลยเฮ็ดปันน้องสาวกิน คำเขาลูกโดดเลย ใส่ลูกโดดเข้าไปด้วย